ใหญ่ลูกก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกค่ะ เพราะว่าน้องอายุ 12 ปีเท่านั้นก็ได้แต่พูดว่าญาติญาติกันที่เป็นเพื่อนบ้าน แวะเวียนมาบ่อย มาทำอะไรลูก มาข่มขืนหนูสองครั้งค่ะ น้องบอกว่า
คอไอห้าด้านใน
เป็นแฟนกันนะ แล้วขอโทษตอนนั้นลุงมีเมียไหม
เมียมี
เอ้า
ก็ผู้ชายก็เลี้ยงเด็กไว้ตัวคนหนึ่งอะพูดง่ายๆตอนนั้น
ต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธฮามาสภายในเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งคลิปที่มีการเปิด
ที่มันจะปล่อยให้กินข้าวเราก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่
คืออะไรอะคะ
เราจะคุยกับท่านรองอธิบดีกรม